เจ็บมากโอ้โหเฮียขาด เจ็บมากขาดขีดเดียวเฮียมันไม่ได้ใส่ปืนมันโคตรไวอะ พี่ไม่เห็นปะล่ะ
โอ้โหแต่ที
ขวาเข้าขวาเข้าขวาเข้า
แจด้วย
ไม่เห็น
เดี๋ยวเล่นในซ้าย ให้เทพจะสตรีมหลายวันแล้วเนี่ย
ดูขวาให้หน่อยดิ
ขวาไอ้ก้าวร้าวสแนปอยู่ขวาก้าวร้าวสแนปอยู่
ดูดู ดูไว้ดูไว้
ก้าวร้าวสแนปขวาอยู่
โอ้โหไอ้เหี้ยไม่ตาย
เดี๋ยวซ้ายเล่นอีก
โอเคโอเค
ไหนยา
ซ้าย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 
เอ้ยลิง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 
ดูซ้ายดิดูซ้ายดิ
ซ้ายซ้ายอ่ะ
เอาละ
เฮ้ยกระสุนหมด เฮ้ยขวา
เจ็บมากเลยอะกลางบ้านมันจะเลยไป กลางบ้าน
ไม่ตายแค่กลาง
ก็ไม่
ซ้ายซ้ายวิ่งไปซ้ายแล้วกลางวิ่งซ้าย
เข้าไปเข้า รอได้แล้ว
จะขาดจัง
ทำเหี้ยอะไรสัตว์
เฮ้ยไม่ติดลบนะครับ
มันจะเอาผมไอ้เหี้ยยิงไม่โดนโง่ยังไง
อะไร
เนี่ยไอ้เหี้ยมันออกมายิงกูเลย โอ้ยแม่งอยู่รีเฟกซูเปอร์แมน
ดูขวาให้
โอ้ยเจ็บมากกลางออกขวา กลางยังขาด
ขวาขอเจ็บมากขอเจ็บมาก
ซ้ายเข้าแล้ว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 ฟังเสียงกูดิ
ซ้าย ไหน คุณในร้านค้าไง
บอกมันโอนตังมาเดี๋ยวสุ่มให้
เข้าตี้เมื่อกี้ยิงมั่วเลย
เฮ้ยไม่เอาไอ้เช่นนี่ตัวบุญธรรมไม่พิมพ์
อยู่ด้วยกันได้แท้บอกโดนโทรย้ายยิงไงเหี้ยไอ้สัส
ซ้ายซ้ายซ้ายเข้าซ้ายเข้า
ไม่ทันไม่ทันตายละจบละ
ผู้ยิงใครไม่ตายเลย ทำไมวะ